การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญที่ควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด หรือมีสภาพร่างกายอย่างไร การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังมีผลดีต่อจิตใจ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมอีกด้วย การเริ่มต้นและรักษาวินัยในการออกกำลังกาย สามารถทำได้โดยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ระบุเป้าหมาย ตัดสินใจว่าคุณต้องการออกกำลังกายเพื่ออะไร เช่น ลดน้ำหนัก เพิ่มกล้ามเนื้อ หรือเพิ่มความแข็งแรง กำหนดระยะเวลา ตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้มีความชัดเจน เช่น ออกกำลังกาย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน สอง สร้างแผนการออกกำลังกาย เลือกประเภทการออกกำลังกาย ค้นหาการออกกำลังกายที่คุณชอบ เช่น การวิ่ง ว่ายน้ำ โยคะ หรือการยกน้ำหนัก วางแผนการออกกำลังกาย กำหนดเวลาในการออกกำลังกายแต่ละวัน และจัดตารางเวลาให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน สาม เริ่มต้นเล็กๆก่อน เริ่มจากน้อยไปมาก หากคุณเพิ่งเริ่มต้น ให้เริ่มจากการออกกำลังกายที่เบาๆ เช่น เดิน หรือวิ่งเบาๆ เพิ่มความหนักทีละน้อย เมื่อร่างกายปรับตัวได้แล้ว ค่อยๆเพิ่มความหนัก หรือระยะเวลาการออกกำลังกาย สี่ รักษาความสม่ำเสมอ ทำให้เป็นนิสัย ออกกำลังกายในเวลาเดียวกันทุกวันเพื่อสร้างนิสัย ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ อย่ากดดันตัวเองหากพลาดวันออกกำลังกาย เพียงแค่กลับมาออกกำลังกายต่อในวันถัดไป ห้า หาวิธีเพิ่มแรงจูงใจ ออกกำลังกายกับเพื่อน ชวนเพื่อนหรือครอบครัวมาออกกำลังกายด้วยกัน เพื่อเพิ่มความสนุกและเป็นแรงจูงใจ ตั้งรางวัล ตั้งรางวัลให้กับตัวเองเมื่อทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ เช่น การไปเที่ยว หรือซื้อของที่อยากได้ หก ฟังร่างกายของคุณ พักผ่อนเมื่อจำเป็น หากรู้สึกเหนื่อยหรือเจ็บปวด ควรพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าฝืนออกกำลังกายจนเกินไป ดูแลการกินและการนอน การกินอาหารที่ดีและการนอนหลับเพียงพอ มีส่วนสำคัญในการช่วยให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพ เจ็ด ปรับเปลี่ยนเมื่อจำเป็น ลองสิ่งใหม่ๆ หากรู้สึกเบื่อกับการออกกำลังกายเดิมๆ ลองหาการออกกำลังกายแบบใหม่ๆ เพื่อรักษาความสนใจ ติดตามผลลัพธ์ จดบันทึกหรือใช้แอปติดตามผลลัพธ์การออกกำลังกาย เพื่อดูความก้าวหน้า และปรับเปลี่ยนแผนตามความจำเป็น การเริ่มต้นและรักษาวินัยในการออกกำลังกายต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ถ้าคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ คุณจะสามารถสร้างนิสัยที่ดีและทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน